โอเคนะทุกคนสวัสดีครับพวกแบบ Fiz Story นะทุกคนโอเคเราก็ถึงร้านน้ำร้านน้ำพอดีนะนี่อ่าร้านน้ำพอสักทีนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเข้าในร้านนะพอดีตรงนี้ร้อนนะครับทุกคนโอเคนะทุกคนเดี๋ยวไปชมเลยไปเชิญ insert ของร้านนะโอเคไปชมเลย ทุกคนเราก็สั่งจะสั่งน้ำนะทุกคนโอเคนะทุกคนพ่อค้าเอาน้ำโกโก้นะ
ครับผม
โอเค โอเคทุกคนเราก็สั่งน้ำเรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวไปดู insert การทำน้ำแล้วก็ร้านนะทุกคนเหงื่อนิดนึง ไม่เป็นไร ทุกคนเดี๋ยวเราดู insert นะโอเคนะครับไปเลย โอเคทุกคนเราก็ได้น้ำที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่น้ำเราแล้วก็เราก็จะชิมดู ชิมหน้าร้านเลยว่าอร่อยก็บอกว่าอร่อยนะทุกคนโอเคชิมดูชิมดูเนี่ยโลโก้พอสักทีนะ นี่โอเค อืม อร่อยทุกคน เบอร์เกอร์ก็มีขายนะแล้วก็สั่งน้ำก่อน นะอร่อยมากเลยหวาน ร้อนนิดนึงนะทุกคน น้ำอร่อยนะทุกคนอุดหนุนได้นะอุดหนุนได้โอเค เดี๋ยวเราก็ จะ insert บริเวณร้านแล้วก็เราก็จะปิดคลิปละโอเค กินน้ำก่อน
อะไรคือ insert ฮะ
นี่
อะไรคือ insert ก็พูด
นะทุกคนกิน
survey ไหม
อือหือ
เขาเรียกว่า survey ไหม
เข้มข้นจัดแต่ว่าอร่อยทุกคน หวานโอเค โอเคทุกคน เดี๋ยวดูดูดูต่อไป โอเคทุกคนหลังจากดู insert ร้านเสร็จ เราก็หมดเพียงเท่านี้นะ อย่าลืม พอสักทีนะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ Fiz Story ด้วยนะครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับทุกคน โอเคทุกคน บ๊ายบาย